ข่าวดีของวัคซีนนี่ก็มีด้วยเดี๋ยวปลายปีนี้แหละพี่เฟิร์ส
ครับ
ประเทศไทยของเราน่าจะ เป็นที่น่าสนใจในทั่วโลกด้วย
อือฮึ
พร้อมๆกับคนไทยเองเป็นความหวังเพราะว่าเดินหน้าเต็มกำลังวัคซีนโควิดสัญชาติไทย
ครับ
ChulaCov19 ผลิตล็อตแรกในประเทศไทยแล้วนะ
ครับ
ผลิตแล้วแล้วก็ยื่นอย.คาดว่าขึ้นทะเบียนปลายปีนี้ค่ะพี่เฟิร์ส
อื้อฮือเป็นเรื่องราวดีๆนะเราจะผลิตได้เองใช้เองแล้วนะครับ
ใช่ ค่ะเพราะว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรายงานความคืบหน้าพัฒนาวัคซีนโควิดสัญชาติไทย ChulaCov19 ชนิด mRNA มีการพัฒนาระยะแรกเป็นการออกแบบวัคซีนแล้วก็ให้โรงงานเนี่ยในสหรัฐผลิตนะคะซึ่งผ่านการทดสอบในอาสาสมัครระยะ1ระยะ2แล้ว
ครับ
คือมีความปลอดภัยสามารถกระตุ้นภูมิได้สูงกว่าวัคซีนไฟเซอร์
อื้อฮือ
ที่อนุมัติใช้ในประเทศไทยด้วย
ครับ
นะคะส่วนระยะที่2เป็นการผลิตวัคซีนเองในประเทศไทยเราโดยบริษัทไบโอเน็ตเอเชียจำกัดซึ่งผลิตวัคซีนล็อตแรกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผ่านการประกันคุณภาพแล้วด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ทีมวิจัยเนี่ยส่งเอกสารข้อมูลต่างๆไปสู่การพิจารณาของอย.เพื่อขอทดสอบในอาสาสมัคร
อื้อฮือ
1-2 ระยะ 1 ระยะ 2 ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอการอนุมัติจากอย.คือถ้าผลทดสอบวัคซีนที่ผลิตเองในไทยได้ตามที่เป้าหมายที่วางไว้คาดว่า ChulaCov19 เนี่ยจะขึ้นทะเบียนวัคซีนภายในปลายปี 65 นี้
ครับผม
แล้วก็ระหว่างขอขึ้นทะเบียนวัคซีนรุ่น 1 ทางทีมวิจัยก็จะพัฒนาวัคซีนรุ่น 2 เพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนไปพร้อมกันด้วย
ครับ